เสร็จจากหลังม้าแล้วนะคะ เราก็ มาที่อุทยานแห่งชาติ ซักซาซักซาฮัวมัน เห็นเขาบอกว่ามันแปลว่านก อะไรสักอย่าง นกอะไรนะ
นกฟอลคอน
เออ นกฟาคอน โอเค เมื่อกี้ซื้อตุ้มหูมา เดี๋ยวอวดตุ้มหูนิดนึง อ๋อ สวยเปล่า <laughs> โอเค เดี๋ยวจะให้ดูก่อน ด้านหลังนะคะ นู่นอะไกลลิบๆ โอ้ยมองไม่เห็น โอเค นะคะ จะเป็นอุทยานแห่งชาตินะคะ ซักซาฮัวมันนะ ก็จะเป็นกำแพง แล้วก็เป็นหินที่ชาวอินคาสกัด ออกมาเป็นหินเหลี่ยมๆ เอามาวางเรียงกันจนชิดโดยไม่มีตัวซีล ได้อย่างแนบจนน่าอัศจรรย์ ทำนองนั้น อ่ะ ความล่มสลายก็เกิดตอนสเปนเข้ามายึดอีก และมีน้ำท่วมซ้ำ ประมาณนั้น ข้างบน เห็นพระเยซูไหมคะ เอ่ออย่าเพิ่งตกใจที่นี่ไม่ใช่ริโอ <laughs> เป็นพระเยซูที่อยู่ที่นี่ณเมืองคุสโค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายพระเยซูด้านบน เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปด้านบนนะคะ แป๊บหนึ่ง